สายพิณที่ดีดนั้น ถ้าปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลง จะคงสำเนียงเป็นพิณไหม และสายพิณที่ตั้งขึง ถ้าบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดขึงไปในไม่นาน ฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เราทำให้พอดิบพอดี ทำให้เป็นปกติ ทำให้ไม่มีสิ่งใดมาก ไม่มีสิ่งใดน้อย อยู่ตรงกลาง บำเพ็ญอยู่ตรงกลาง เหมือนการดีดนกจับนกไว้เบาๆตรงกลางนั่นเอง